กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องว่าสุขุทุกคนนะพี่น้องตอนนี้ก็ได้ปลูกมักพริกแล้วแล้วเนาะแล้วก็สิได้เอาเครื่องที่จะเมื่อต้มให้หมูพี่น้องพอดีว่าเห็นหัวกระบุกเมื่อกี้เนาะของนิวเพิ่นก็เลยว่า เออน้องเนื้อยังบ่ดีขายคักเนาะก็เลยว่ามันต้มให้หมูได้เนาะก็เลยว่าสิพากันเก็บพี่น้องนี่หัวกระบุกเฮาเนาะเมนูก็หากระหูมันนี่แหละพี่น้องเพราะมันเป็นแบบนี้เนาะหัวกระบุกยังมึงด้วย หัวกระบุกพี่น้องสิเอาไปต้มให้หมูเฮาเนาะ
หัวกระปุกหัวกระปุก
หัวกระปุก เอามือซอยซอยต้มกินให้กิน
หัวกระเด้อ ตามไทยว่ะ
แต่ว่าอันนี้หัวมันบ่ใหญ่เนาะปกติมันเป็นทับเป็นเงาใหญ่หัวมันก็สิใหญ่อันนี้แบบกกมันยังหน่อยอยู่แล้วก็เลยหัวบ่ใหญ่
หัวซับมัน บ่ได้
บ่อืม
มันเป็นอันเดียวกันหมดเลยซับเฉยๆ
เออเงาเดียวเอาเมื่อล้างแล้วก็ซอยซอยเป็นเปียงเนาะพี่น้อง มืดแล้วบ่
คันเล็กตัวหน่อย ปลามันเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าหน่อยจะไปเบิ่งเงามันเดียวแมงมีเสียพี่น้องเบิ่งเนาะบ่ว่าเอิ้นคือกันบ่แต่ว่ามีเคยมีแฟนคลับผู้หนึ่งเนาะเพิ่นเคยแนะนำมาว่าหัวกระบุกหัวกับนะกระบ้อนกระบุกนะจะแม่นอันนี้เลยแต่ตอนนั้น
บอนกับบอน
แต่ตอนนั้นน่ะแมงมิวบ่ฮู้จักว่าหัวกระบุกแม่นยังเนาะคือสิแม่นอันนี้เลยพี่น้องมื้อนี้ก็เลยถามพ่อน้องมิวพ่อน้องมิวก็เลยบอกเนาะ แล้วก็ ก็เลยว่าเฮ็ดแล้วก็เอาเมื่อเลยพี่น้องมาลองต้มให้กินลองเบิ่ง
ก็มีหัวใหญ่มาเจ้าได้อยู่มันเกิดใหม่
อืม
กี่เป็นป่าอย่างไร
อันนี้ก็แม่นพี่น้องนี่ต้นมันเนาะแต่ว่าต้นนี้ค่ะบ่ได้ซับ ลองขุดเบิ่งบ่
คนมาแฮมก็ตายหรอ
เออมันยังหน่อยเนาะเอาไว้มันเป็นหัวก่อนซะนะ นี่แต่ว่าบ้านผู้ไทยเอิ้นหัวกระเด้อพี่น้องบ้านพ่อเมียวเอิ้นหัวกระเด้อบ้านหัวหัวกระเด้อ กาหลังจากที่เฮาเก็บหัวกระบุกแล้วแล้วก็สิไปเอามักซิดาเนาะพอมักซิดาสุกเฮาหลายหลายพี่น้อง ก็เลยว่าสิเก็บมือหายเนาะหมูหมักกินมันหอมพี่น้องแล้วก็ไปต้มซะกัน
หรือเปล่า
ไปเนาะ ตอนนี้น้องนิวยังบ่ตื่นพี่น้องก็
เนี่ย
สิไปเก็บขาสามลูกตื่นเนาะแล้วก็ ยังมีอีกหลายอย่างอยู่สิไปแวะเอาทางบ้านพี่น้องแต่ว่ามันก็ค้ำแห้งเนาะก็เลยว่าสิพากันฟ้าวๆนี่ ปะเห็นนิวนอนนี่ใส่กระทั่งนะ เอากระถางเก็บใส่พี่น้องเพราะว่ามันหลายหลายเนาะ ปะไว้กะมันหล่นถิ่มซื่อๆเนาะเพิ่นก็บ่ได้ใส่หยังน้องนิวให้เพิ่นอยู่น้ำน้องนิวเนาะพี่น้องเพราะว่าบอนที่เราจะไปเอานี่มันก็ใกล้เติบอยู่แล้วก็เลยบ่อยากปะลูกอยู่คนเดียว ไปเนาะพี่น้อง หลายพี่น้องนี่กกนี่เนาะกกทำอิฐ หล่นถิ่มตามขี้ดินกับปะนี่พี่น้อง เต็มอยู่ กกที่หนึ่ง ได้ประมาณนี้พี่น้องแต่ว่ามันลายเนาะมันหล่นพี่น้อง มันหล่นตกลงดินแล้วมัน มันหล่นตกลงดินแล้วมันเปื่อยเนาะแม่นมิวก็เลยแบบ บ่ได้เก็บเอาตัวที่อยู่ในดินพี่น้อง อ้าน้ำน้องเขา เต็มตึงเลย เพราะว่ามือในฝ่าวเนาะก็เลย แบบว่า สิบ่ได้เก็บตัวมันอันนั้น ว่าสิไปเลาะเบิ่งข่าวทั้ง กลางหน้าพุ่นพี่น้องก็บ่ได้ไปสำหรับมันขันเนาะ ต้องฝ่าวก่อน อีกพี่น้องอยู่ในแคมหนามเลย โอ้ หกขนาดเลย อ๋อนี่
คันมือนำไปแล้ว
บอไปเลยไป หยาน
คันอันนี้นะ
กกนี่แสบพี่น้องเมื่อเว้นนี่แมงนิวก็มาเก็บนะ
ง่ายดีเนาะหลาย สุกลายดิ เขาจนนี่เนาะสีดาเขาจนบ่อยาก ฮะ
คำ พอนิวเพิ่นสิไปเอากกแคมปลาตัวที่แมงนิวบกล้าไปเมื่อกี้เนาะพี่น้อง แมงนิวก็สิมาเก็บถาแถวนี้เนาะ แม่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  แม่แม่ แซ่บพี่น้อง ชิมก่อนหมู แซ่บบ่นะอยาก อืม
ในระหว่างที่ทาพอน้องนิวไปเก็บหมากสีดาแม่น้องนิวก็สิเอาเบี้ยผักทาเนาะปัดเพิ่นมาจังสิได้สบายพี่น้องจังบ่ได้ทากันไปทากันมามันสิค่ำก่อนทางเมืองเฮาเนาะมันยังอีกยาวไกล
กะห่อใส่ใบตองไว้อย่ามันเหี่ยวเนาะนี่ แต่ก็ต้อง มันคำระยันบ่ทันพี่น้องอีหยังก็ต้องได้เฮ็ด พอฝ่าว ตอนนี้พอเนียวก็มาแล้วเนาะแล้วก็สิค้นฟืนขึ้นรถ แล้วก็แม่นิวก็สิไปแวะเอาอันนั้นจักหน่อยนึงพี่น้องแล้วก็สิได้เมื่อแล้วเนาะ ถอยกดรถไปใส่เอาฟืนที่จริงว่าสิใส่เอาเมื่อลายอยู่พี่น้องแต่ว่าฟืนมันยังอยู่ในสวนพุ่นเนาะก็เลยสิค้นเอาตัวในนอกนี่เมื่อก่อนมื้อนี้ มันขำแห้งระยัน เพื่อเฮาได้เมื่อเพื่อเกลือเป็ดเกลือไก่เป็ดไก่ก็คือสิห้องแซวๆเลยพี่น้องอยู่บ้าน เผื่อเมื่อหอดเพื่อ สิมาต้มเครื่องให้หมูอีกเนาะเพราะว่ามื้อนี้อาหารหมูเฮาหมด ก็ต้องได้ต้มใหม่อีกเพื่อไว้มื้ออื่นอีก น้องนิวก็ยังนอนหลับอยู่พูนพี่น้อง นอนได้นอนดีหรือมันเย็นเนาะ อากาศดีเพิ่นนอน
เล่นหอน งามเหมือน น้อยก็สิหลายแล้วแต่ก่อน
ตอนนี้ก็ค้นพื้นแล้วเลยพี่น้องก็สิป้ายพอน้องนิวเพิ่น เก็บเครื่องเก็บของของลูกๆขึ้นรถเนาะแมงนิวก็ลวงไปเอา ผักขะแยงทาพี่น้องกับ ใบกะเพราเนาะแมงนิวเห็นอยู่หันลายแมงนิวก็เลยว่าสิเอามือกะนำเลยพี่น้อง
ผัดดำมันโทษที่นี่ได้กิน
ใบกะเพราแมงนิวก็สิเอาทั้งแบบตัวเป็นหมากแล้วก็ตัวเป็นเบี้ยเนาะพี่น้อง
เขาเรียกว่าโลกข้างนอก
ฮะ
เล่มหุงอิฐตัวมาให้ในต้นเดียว
ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วพี่น้องก็สิได้เดินทางกลับกันเด้อวันนี้กาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบนโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แมงนิวเด้อพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อตอนนี้เขาเดินทางกลับบ้านกันพี่น้อง เด็กๆทาแล้วเนาะ